อ่ะพี่น้องครับมา
ถ้ากินงามไหม
พอกันในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ
จ้า
มาแล้วมาแล้ว
จ้า
โอเคครับเป็นยังไง มาแล้วมาแล้วเอา
จ้า ได้ละ
ใช่ละ
ใช่อยู่ในนี้แหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นจังได
โอ้กินข้าว
กินข้าวแซ่บบ่
หนึ่งปลาคอค่ะ
ครับ โอ้ กินเองบ่
เองแล้ว
มา โอ้
ว่าจะกินของแซ่บหรือโอเค
ช่วยตัวเอง
หามา
โดยการ
บ่ของเล่าไม่
กินบักโม่ โอ้
โตก็เห็นมันบ่
มันหวานให้บ่บักโม่ พอกินอยู่เนาะ ไอ้นอนพองีบไป
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาแล้วเอาพี่หนิงครับมา เก๊เก๊เก๊
อ้าวผู้ใหญ่บ้านมาแล้ว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ลุงตู่เอาเลยอ้าว
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
มามามา อาหารวันนี้ครับ เพิ่มพลัง
ดีจ้าเอ้ยกินข้าวแล้วบัดนี้
เห็นมัน
เก่งเก่งเลยเก่งเก่ง
เอ้ยเอ้ยเบิ่งเบิ่ง
เออเอ้ย
เบิ่งกินข้าวแล้วเพิ่นว่าเดี๋ยวเบิ่งอันนี้
กินข้าวเองแล้ว
ประกรณ์
มันนัวเวลาแก้วอ่ะ
เสียง เสียงเสียงเจ้าเสียงเจ้าอยู่หูน้องไม่เอ้ยแล้วบ่ได้ยิน
ต้องเผ็ด
บ่ได้ยิน
จึงเข้มจึงเผ็ด
เออ
เจ๊ลำพังคุณนายคนสวยก็มา
เป็นไง
กิน
จวดจวดจวดกำลังใจเยอะแยะ
ครับ ผู้ใหญ่บ้านสายจวดก็มา
ครับ
แม่พรก็มา
ให้เรากินข้าวเจ้าแบบนี้มันจังอยู่ท้อง
กินแต่ข้าวเจ้าข้าวเหนียวงดขึ้น
ตัวอยู่ต้องกินจังซี่
บอเรากินตั้งแต่อยู่ศรีนครินทร์แล้ว
นี่เบิ่งนี่
อยู่โรงพยาบาลเลยกินข้าวเจ้าแล้ว
ปลาที่ปลาปลาอันที่ผมเหยียบบ่นี่
นี่แหละความสุขของพี่นะ
พอดีบ่ล่ะ
เข้ม
แซ่บบ่ปลาอย่าบอกได้ว่าเข้ม
เข้ม
ปกติกินนัวเด้
เข้มก็บอกตอบว่านัว
บอปกติกินนัวเด้
ประเภทนี้ประเภทนี้ประเภทนี้ให้เล่าแม่ประเภทนี้
ไปหา
เด็กแรกที่เขา
เปลี่ยนผัก
สบายครับพวกเขาดีใจแล้ว
ปกติกินนัว
กินอีกแน่เขานี่หน่อยได้นี่ที่บ้านให้กินอีกเขา
มือยุบแล้ว
แล้วกินข้าวสอง
น้ำมาอีกน้ำมาอีก
เจ้าเสียงเจ้าอยู่หู
ไม่ดวงไม่ดวง
เอาน้ำ
น้ำน้ำแผนกน้ำ
น้ำเบิดแล้วบ่
อ๋ออยู่หันน่ะดู
เป็นแม่
ต้องใส่
สบายเขาก็ดีใจที่
ขายุบไปเอาตีนยุบไปบ่เนาะ
แล้วใครแน่เลย
ใช่ล่ะเปิดเบิ่งอยู่บัด
ปาหน่อยท่ายาไม่แตนแม่
จริง ๆ แล้วโอ้ยุบลงอีหลี
ยุบลงอีกแล้วก็ยังได้แล้ว
ยุบลงล่ะ
สบาย
ใช่
ที่ลูกหลานหากัน
เอาจริง ๆ ว่าสิบ่ให้ยุบแม่หมายถึงว่าให้มันอยู่เออแบบแบบเด็กน้อยก็บอก
ขาผู้สาวไหม เอาขาผู้สาวเลย
คือมือน่ะ
แต่ว่าให้อาการนี่มันเศร้า
บอกคือมือน่ะบอก
แม่น
น้ำเกลือเท่านี้
แม่นแม่นตาหักดีไหม
แล้วเขา
เพราะว่าแบบว่าตออ้อดีนะแบบ นี่ไหม
เอาคือบอกผมบอกคือแต่แต่ออกไป
แต่ว่ายุบก็วันลง ความหมายนี่บ่ต้องให้บ่ต้องมันจังสิบ่เหี่ยว
เอา แม่มเขากินหน่อยเถอะ
กำลังใจครับ
นมปาหน่อยก็เล่ากินหน่อยเอานมไปเล่าเด้อ นมแบนชั่ว
ฮ้อนบ่ เออเออเอาใส่หน่อยๆใส่หน่อยๆ
ปรับพื้นที่ นะครับ ปรับพื้นที่ใหม่มา นี่ โอ้คือเป็นตะนอนดีโซฟาตัวนี้ไหม เนาะ
ไปเห็นมันต่อไปดูนะถึงใจเอาเลยไปลูกตูจับเลยสั่งถ้าสั่งเป็นเดือนหรอว่าไม่เอาไม่เอาตัวนี้เลย ของแท้ก็เลยนี่
ขอขอกวดตรงนี้
มาเลยมา
เอามากวดที่กันเอามากวด
ดวงเอามาทีกัน เสียอยู่
ของแท้ตัวนี้ โซฟาเพิ่นไหมโอ้ ซื้อมาจาก
วันนี้ซักแล้วไม่ใช่เหรอ
ประเทศใดเนาะ
ที่มันจะเป็นพรมหรือมันจะนุ่มหรือพรมของแกที่ซื้อมาอย่างไม่มีเลยมันจะมีพรมของแกเลย มันจะนุ่มมันเป็นพรมพรม
ไม่ใช่แกเอามาปูนี่เหรอ แกปูพื้น
เอาคอยจับไม่เจ็บ
เอาขาขาลงก่อนขาขาขาข้างนั้นขาข้างนั้น ก็
จึ๊บ
ข้างขวา
โอ้
ก็ได้แม่เจ็บจะบอกเลยไม่ต้องฝืนเลยว่าเจ็บเจ็บก็ต้องบอกเลย
เออเลิศฮอต
เออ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 ก็บอกกันเลย เออ
เดี๋ยวขอโทษนะครับ
เอานายพรจวด เออ เจ็บบอกบอกเขาเจ็บบอกเลยเขาเจ็บบอก
แล้ว
อุ้มเลยไหม
มือมา
อุ้มเลย อุ้มมาเลยเอาเออ เอออุ้มเลยเอาเออเอาเอาจับจับพยุง เออเออ
โอ้สบายเลยเว้ย
เอาพักผ่อนกันเลยแม่พักผ่อนหายดีไวๆเด้อ
กันแล้วมัน จมมาหมด
บอสการ์ดก็ต้องบอกเด้อคนในแม่ไม่ต้องนั่นเด้อเฮ็ดหยังก็บอกเด้อ
มันกัดกว่านะ โอเคเลย
อูไล่อูไล่ไหนอูไล่ย่างอูไล่ย่าง เดี๋ยวแล้วผิดขี้
กลางคืนหนาวก็บอกได้กลางคืนหนาว
หนาวดอกเบิ่งดอกมื้อนี้บ่หนาวซ้ำวัน
เออ
สู้สู้ไป
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับพี่น้องเด้อครับ กับบรรยากาศเยี่ยมชมคุณนายแม่ครับผมตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปครับเจอกันคลิปหน้านะพี่น้องจวดๆสวัสดีครับหายดีไว้เลยคุณนายแม่เด้อ
นวดนวดได้นวดได้เนี่ยนวดเท้าบ่ เอาใส่หมองมันห้อยสั่นๆ
เดี๋ยวก่อน
เนี่ยใส่หมอนห้อยเก็บ
นะครับนะครับ
อุ่นเสียบ
คุณนุ่นเสียบแล้วครับ
นี่ไงถอดแล้ว
เอามาเนาะ เอามาเลย แล้วก็เอาหมูท้อง ใส่ใส่ท้อง
แอนแม่แล้วเสียเอาใส่มันชัด
อะไรเครื่องน้ำร้อนบ่ เครื่องน้ำอุ่นบ่ เออ คือทันสมัยเลย
เอาไปอุ่นใส่มา เอาใส่ผ้ากินนะ
โอ้
นะ
บ้านหลังข้าพ่อยาเหลือง
ทั้ง นะแต่พออันนี้ท่ามือเดี๋ยวยาเหลืองไปจังไปท่า
ผู้ท่าอย่าลงไปบายตาเจ้าของเด้อ
ของแท้เลย เป็นว่าจริงๆอยู่ได้น้ำยานวดเพิ่นจังสิบ่ชาเนาะ เอาเดี๋ยวก็หายช่วงหายเศร้าแล้วล่ะคุณแม่เอ้ย ไหลเลือดไหลลมออกไปแล้ว มันก็ใส่เวลาแน่จักหน่อยยัง โอ้
ลำปอ
โอ้
เอาลันปอดลันปอดลันปอด
ไม่กล้าดึงเลย
อืม
แต่ว่ากำลัง มันขึ้นเด็กมากหนวดเลย นวดไปนอนรับข้ามือ รับเลย
แล้วก็ไปหลาจนนอนแต่สามถุ่มขึ้น สามถุ่มกลัว
แม่เจ้าบ่คือเก่าเลยนี่
หึ
เรือเจ้ากินนัวเด้บัดนี้ฉันไปซิมแก้วกันหน่อยแล้วมันจาง ป้าผัดว่าเข้ม
เออ ปกติ ปกติ
เราว่าจางเราว่าเข้ม
ปกติก็จะทำหาแต่น้ำปลาตลอดประเภทนี้ประเภทนี้ตลอดนะ
ใส่บ่ได้แล้วมันก็ปากบางเนาะ
เออ
แม่น
ปากมันบาง
ดินแล้วสิบา
เห็นไหม
โอ้ยนี่หมดหมด
เรารู้เด้
บอกว่าได้หรอก
เจ้าสิตัวเรา
แสดงว่าเราหูจักรสชาติแล้ว
เสียงก็เริ่มมีแล้วพูดได้แล้วเสียงมีแล้วมาแล้ว เดี๋ยวก็ได้ใช้ลูกคอเก้าชั้นอีกแล้วนี่
อืม
ลื่นแล้วเนาะลูกคอเก้าชั้นก็ได้แม่เอาเนี่ย ตายกลึกเลยกลึก เออตีนคุณแม่เป็นตีนผู้ดีเนาะ
เอา
ไอ้ปลอดเลย
ถ้ามันหายให้เอาแบบ
ไม่คุณนายเลย
เด็กน้อยเลย
แล้วตีคุณ
มันเป็นแบบนี้เลย
เออ
เขาจะเอาไปฉีดไขมันใส่ ไขมันรองแรงๆ
ไม่ต้องไปฉีดไขมันเข้ายากเลย
อันนี้น้ำเกลือ บวมน้ำเกลือ
จะฆ่าไว้นี่ละแต่ว่ายางให้ปกตินะ
เอาน้ำเกลือลายอันนี้จะได้เป็นแบบนี้
ให้ละอันกวดน้ำมันเหลืองเลย
เอาแขกหลอดไปใส่
มีแห้ง
แขกหลอดไปใส่วะ แขกหลอดว่า
ทาข้อท่าแล้วมันกำมับ
ครับ ครับ
ใจตีนใจมือเลยเฮ้ย
เอากันเยอะใจจริงกันอยู่น้ำจอย
เนี่ย
ใจมือกับท่าแล้วท่าหมดแล้ว
ทั้งพี่แม่พี่แม่ทั้งพี่ ใจมือเนี่ย ใจตีนใจมือ
ขาดบ่ได้คือยาเลียง น้ำมันเลียง
เนี่ย
อืม
นั่นแหละดีที่สุดเลย
หอมไหมแต่ผู้ท่าก็ยังชื่นใจนำ
บ่ โอ้
ผู้ท่าก็ยังมีแห้งเลย
ยาเหลือง แล้วทาแป้งทาลิปสติกแบบนี้ล่ะ จะมีสีสัน
อืม
อันเราเราเคยทากันเราบ่แต่งแล้วบ่ทาว่า มันบ่คือเรา
ทรงผมนี่เริ่มตกแล้วแม่ฟ้าวดีไว้สภาพไปเฮ็ดทรงผมได้ไหมเนี่ยเปลี่ยนราคาได้เลย
เฮ้ย เดี๋ยวกับผ้าเขารันเสริมสวย
เออ
จ้ะ
คนเคยแต่งเด้
ขออนุญาตขออนุญาต ยังดอกผมยังหนาปกติอยู่ จวน เอ้ยมีแห้ง มีแห้งได้กินยาน้ำ
นี่ล่ะไปเลิกเรียนว่าท่านแม่มาก่อน
อืมน้องนี่น่าเรียนหนังสือ
ไอ้หนูนาอยู่เป็นเพื่อน หนูนาไม่ให้มาอยู่เป็นเพื่อนน้อง
อืมอืมตรงไหนตรงไหนตรงไหน
อืม
ขา
ขาเสียในหัวนี้
มองตีเลยบ่
อืม
มองนี่บ่ยาก
เออ
อืมอย่าบีบแห้ง
อืมมอง
เออตรงตรงไหนเจ็บต้องบอกเด้ออย่าอย่าฝืน <laughs> บางคนไปอดเอาอะนะ
เออเออแสดงว่าเจ็บอ่ะ เดี๋ยว
โอ้โหแก้วน้ำเกลือ
เจ็บ
อ่า
ค่อยลุก เมื่อวานเต็งกว่านี้เด้
นี่ละนี่ละนี่น้ำแก้วน้ำเกลือนี่
เพราะมันยุบลงเลยเด้
บ่
มองนี่ก็มองนี่
เออ
นอนอีกสามมื้อนี่พอดี
นี่ดิห้อยเข็มไหมเห็นไหม
ปกติสามมื้อนี่เศร้าเลย
ห้อยเข็มนี่ ห้อยเข็ม
ฟ้อนได้เด้เปิดเพลงลำเพื่อนให้ฟ้อน
อันนี้ต้องเอาอัน
ฮะ ต้องเปิดเพลงลำเพื่อนให้ฟ้อน
ว้ายบ่แม่นธรรมดาเด้อ
เปิดลำเพื่อนให้ฟ้อนใส่
เอาเอาแนวมาห้องมาพอ
แอวฮ้อนในปานว่าผู้สาวสาวน้อยที่ฮ้อนได้ได้นี่แม่นธรรมดา
แม่ ห้องขานี่จังซี่ไหม
ปล่อยแล้วธรรมชาติ
กะสิกันมันกะสิอันนี้เร็วหั่นนะ
อ๋อ สูงกว่า สูงกว่า
หมายถึงว่าเอาแนวมาข้างขา
ว่างั้นสูงกว่าเห็นไหมครับ
แม่น
โทรศัพท์ไปโทรศัพท์ยาก
โอเค
เอาถ่ายถ่ายหน่อยเอาคนให้แม่นะ
อยากนอนบ่
มันถ่ายเป็นคลิปเอา
ขาแข็งบ่
บ่บ่ถ่ายแล้วถ่ายขวางๆเลยเอาขวางๆเลย
อืม
เธอต้องตัวจะเอาต่อมันหมดก่อน
โอเค เดี๋ยวจะได้พักผ่อนเดี๋ยวให้เตรียมตัวนะครับ ถือว่าอาการวันนี้วันที่เจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อย
มาแล้ว
แม่ประมาณนี้สีสันก็สดใสกินข้าวเอง แต่ช่วยตัวเองยังไม่ได้ โอเคครับ ติดตามพี่น้อง
เดี๋ยว
<coughs>